เดี๋ยวจะพักทำคลิปอยู่ที่นี่คลิปหนึ่งนะพี่ Route 12กับโมไอเนี่ย
ได้
จะเอาโมไอหรือ Route 12รู้จักไหมโมไอ
ผมรู้จัก
ที่มันจะเป็นลูกไอเหมือนไอสโตนเฮนจ์อ่ะ
เบา โอเค ตามนั้นนะ
สอง
ถนนสวยครับถนนกำลังทำใหม่นะครับเส้นนี้นะ เส้นทางน้ำหนาวนะครับ ระหว่างเชื่อมระหว่างขอนแก่นนะครับอันนี้จะไปเพชรบูรณ์
พิษณุโลก นี่ถนน
เอ๊ะเราเข้าน้ำหนาวยังนะ
เลยมาแล้ว
เอาเลยน้ำหนาวเล็กๆนั่นนะ
น้ำหนาวเลยมาแล้วนี่จะเข้าพิโลกแล้วเนี่ย
เนี่ยสวยครับเนี่ยเห็นไหมเส้นทางนี้
นี่อยู่เพชรบูรณ์
สวยมากเลย เนี่ยโอ้โห กำลังทำเส้นทางใหม่นะครับกำลังทำถนนใหม่นะครับเป็นสี่เลน แต่ไม่มีเกาะกลางถนน ดีเพื่อความปลอดภัย พอเส้นนี้รู้สึกว่าน่ากลัว
นี่ทำอะไร
เป็นเหวเลยครับเนี่ย
ซ้ายมือนี่ทำอะไร
อ๋อไม่ให้ดินถล่มไงดินสไลด์ไง
เทปูนอ่ะ
ง่ายเทปูนปิดไว้ไม่ดินสไลด์ เนี่ยไม่เขาไม่ดินสไลด์เห็นไหม
คนไปตอกวันนั้นน่ะ
เขาทำ ต่อท่อน้ำให้มันไหลมา น้ำซึมได้ไงมันปูนสไลด์มา เนี่ย โอ้โหสวยครับเส้นทางนี้ เพื่อนมาก็ ขับมาเส้นทางนี้ก็ระมัดระวังด้วยเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่กำลัง ซ่อมแซมใหม่นะครับ แต่ไม่ทำเป็นคู่ขนานนะแต่ทำเป็นสี่เลน เส้นนี้สวยนะครับถ้าเพื่อนๆมาก็ขับช้าๆค่อยๆชมวิวมาเรื่อยๆก็ได้นะครับเนี่ย กูมาเส้นทางนี้กี่ครั้งแล้วครับ
เยอะครับนับไม่ถ้วน ขับบ่อยมาก ตั้งแต่ยังเป็นถนนสองเลนสวนกันอยู่ จนตอนนี้ ขยายเป็นสี่เลน
สี่เลนแล้วนะสี่เลนแล้วไม่ใช่สี่เลนแต่ สี่เลนแบบมันไม่แบบไม่ทางคู่ขนานนะ เนาะ
ว่าอย่างละสองเลยวิ่งอย่างละสอง
มันหน้าถนนกว้างขึ้นเฉยๆ แต่วิ่งได้สวนทางได้สี่คันไม่สี่คันแปดคันได้อะ
ก็จะวิ่ง
ผมว่าดีครับทำให้มันปลอดภัยมากขึ้น
ใช้ความเร็วได้มากขึ้น
ความเร็วผมว่า ยิ่งอันตรายมากขึ้นอะ <laughs> คนจะหลงคนหลงใช้ความเร็วช่วงหักศอกหักศอก
คนไม่ชินนะ
โอ้ยเส้นนี้ผมว่าตายเยอะนะเนี่ย
เขา
เราผ่านไปกี่ศพอะนะ โอ้โหเลยฮะ จริงๆเส้นนี้ก็เป็นเส้นสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นเส้นเชื่อมต่อภาคอีสาน
กับเหนือ
กับเหนือนะ เราจะมาภาคเหนือนะคนอีสานจะมาภาคเหนือหรือคนเหนือจะมาภาคอีสานแล้วเรามาเส้นนี้นะถูกบังคับเนาะ อีกเส้นหนึ่งก็มาทางหนองวัวระเวนะครับความจริงเมื่อวานเนี่ย ผมหยอกหนองวัวระเวแล้วแต่คุณอูเขาไปมอง GPS ให้ชี้มาเส้นนี้เส้นนี้เส้นเดิมอ้อมเข้ามาเขาคอ จริงๆพวก GPS เนี่ยอย่าไปเชื่ออะไรมากมายนะ ว่าเขาจะบอกทางหลักใหญ่ๆเฉยมันมีทางเส้นทางลัดเขาไม่ได้บอกครับสุดท้ายเราต้องอ้อมครับอ้อมมาอยู่จุดเดิม โอ้โหนี่สวยมาก เราทำอะไรป้าทันเลย สงสัยเอาดินมาถมภูเขาเนี่ย นะ ถมเพื่อขยายถนนนั่นเอง เขาใช้เทคนิคในการเอาดินมาถมภูเขานะ เส้นนี้ลงทุนมาก ต้นทุนสูงนะเส้นนี้
น่าจะเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ
โอ้โหเยอะเลยนะ
ยาวด้วย
เพราะว่าเขาใช้วิธีการถมภูเอาดินมาถมภูเขาอ่ะมันต้องทำแข็งแรงอ่ะไม่แข็งแรงอ่ะหน้าฝนดินสไลด์ถนนพังหมด ใช่ไหม ตกหนักๆก็เอาไม่อยู่เลยนะ โค้งไปตามถนนเส้นนี้สวยมาก เฮ้ยถนนเส้นนี้สู้ตองยีได้สบายนะเนี่ย นะโอ้
พม่าเหรอ
สู้ได้เลย ต้องยีเฮียว่าสวยกว่าว่ะ มันธรรมชาติกว่ามันไม่มีอะไรไฮเทคเลยมากมายนะ
อืม
มันดิบๆ นะมันดูสวยนะ ดิบดีอ่ะเส้นนั้นดิบดี ถนนกว้างขึ้นก็อันตรายขึ้นหรือเปล่า ถ้าขับ ช้าๆผมว่าถนนกว้างก็ช่วยประโยชน์ได้นะถ้าขับเร็วเนี่ยผมว่า มันประโยชน์ช่วยได้ไม่มากนะ เพราะมันโค้งหักศอกมาก หน้าก็วิ่งได้ประมาณ4 คันสวนกันได้สบายๆครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สวยที่สุดเลย เส้นน้ำหนาวและอีกเส้นหนึ่งตรงช่วงสะพานชื่อสะพานอะไรนะอู ที่สมบัติทัวตกเหวอ่ะ
ห้วยตอง
สะพานห้วยตองครับ ดูแล้วว่าน่าตกเหวแล้วครับ เพราะมันเป็น ช่วงทางลาดเอียงมาลงภูเขาเจอสะพาน เส้นทางนี้รู้สึกว่า เป็นเส้นทางเก่าที่
ใช่ใช่
ออสเตรเลียสร้างให้หรือจำไม่ได้นะผมเคยอ่านอยู่
นี่โมอาย แต่เราจะไม่ไปโมอายนะเราจะไป
ผมจำได้อยู่
Route 12โอเคนะ
ไปไหนนะ
Route 12นี่โมอาย
Route 12ผมถามก่อนว่าทำไมตั้งชื่อว่า Route 12คุณดู
ก็มันเป็นเส้นถนนมั้งเส้นที่12อะไรเงี้ย
นะหรือว่าเป็น
เนี่ยหรือจะนี่
อันนี้เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็น coffee shop
มานั่งกินหน่อยดีไหม
เดี๋ยวนู่นก็เป็น coffee shop เหมือนกัน
เหรอโอ้
นี่แต่เขาจะดีไซน์แบบเป็น Stonehenge ที่เราไป
นี่ก็สวยนะมีภูเขาโอ้
ใช่
เฮ้ยนี่มันที่ใครเนี่ยได้ที่สวยจังเลยอะ สวยครับสวย โอ้ตรงนี้ก็อันตรายครับเนี่ย มาแรงนะครับทะลุไปเลยครับลงเหว ครับ
Route 12มันจะอยู่เลยเพชรบูรณ์เป็นหน่อยนึง
นะโอ้
ก่อนจะถึงทุ่งแสลงหลวง
เลยครับ เป็นเขาไปจอบเลยครับคุณดู
เป็นอาหาร ร้านอาหารแล้วก็ห้องน้ำ
อ๋อ
โรงแรมที่พัก มีหมดทุกอย่าง
อ่า
แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูป
ฮะ
ดีไซน์แบบวินเทจ
โอ้น่าไปน่าไปน่าไปเดี๋ยวไปกันนะเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นร้านค้าครับของฝากนะครับ ที่นี่ได้เป็นมะขามนะของฝากขึ้นชื่อนะเพชรบูรณ์ดำหนาวพวกผลไม้เนาะ
อืม
ใช่ไหม แล้วก็ของชำร่วยนะ ของชำร่วย ครับสวยสวย จริงๆนะน่าจะมีเส้นทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือภาคอีสานเนาะ ว่าไหม
เดี๋ยวก็มีแล้วเชื่อกูดิรถไฟรางคู่
ถ้ารถมันพม่าเนี่ยเขา รถไฟเขาเยอะมากเนาะหูเนาะเขาเชื่อมทุกเส้นเลยเนาะดูในเมืองว่ะ
อืม
สังเกตไหมที่รางคู่นะ
อืม
แต่ในเมืองแต่วิ่งไปเมืองเล็กๆก็จะรางเดี่ยวครับ คุณจะไปรถไฟที่พม่าไปได้ทุกจังหวัดเลยอ่ะ บ้านเราอย่างน้อยนะครับ แต่ที่เราสร้างทางรถไฟ มาก่อนในอาเซียนเลย แล้วก็สร้างก่อนในเอเชียได้ซ้ำไปรถไฟเมืองไทยเป็นประเทศแรกที่มีเส้นทางรถไฟ ก่อนในเอเชียเลยครับ แต่เราก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนแล้วอยู่กับที่ เราสร้างทางรถไฟตั้งแต่รัชกาลที่5มาเนาะ แต่รถไฟยังเก่าเหมือนเดิมรถใช้เมื่อสมัยผมยังเด็กๆอยู่ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ครับ
เคยไปนี่อย่างพระธาตุซ่อนแก้ว
พระธาตุซ่อนแก้วยังไม่เคยไปละเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ พระขาวๆที่อยู่บนเขาด้านนู้นนี่
แวะก็ได้นะเพราะว่ามันสวยครับแต่แวะถ่ายคลิปก่อน นะครับเดี๋ยวไปดูพระธาตุ
ผาซ่อนแก้วผาซ่อนแก้วพระธาตุผาซ่อนแก้วน่าจะ
ผาซ่อน พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับเดี๋ยวเราแวะไปดูหน่อยว่า
จังหวัดเพชรบูรณ์
มันสวยงามแค่ไหนนะครับ เคยพาแต่ไปพม่าอยู่บนยอดเขาบ่อยแล้วเรามาดู พระที่อยู่บนเขาเมืองไทยบ้างสิว่าสู้เขาได้ไหม <laughs> มันก็ความสวยงามผมว่ามันก็คนละแบบฉบับกันเนาะ เพราะว่าศิลปะของเราศิลปะเขาไม่เหมือนกัน แต่พม่ารู้สึกว่าเขาอลังการหน่อยเฉยเขาสร้างโอ้โห เป็นเหมือนเมืองสวรรค์เลยนะ มันไม่ใช่เล็กๆอ่ะ ผมว่าถนนเส้นนี้น่าจะผ่านสัก อีกสักปีหนึ่งจะเสร็จแต่ใกล้แล้วครับ 60% นะ
อีกโอ้อีก3 ปีอะ ยาวอ่ะ
แต่ถ้าเสร็จทั้งเส้นสายก็น่าจะประมาณละ3 ปีนะเพราะว่าบางช่วง
เนี่ยไม่ทำเลย
ก็นี่คือช่วงแต่ช่วงมาทาง จากตรงสะพานมา รู้สึกว่ายังไม่ทำนะครับยังไม่ลงมือทำผมว่า
ช่วงทางขอนแก่นน่ะทำแล้วแต่ช่วงเนี้ย
มันไอช่วงตั้งแต่คอนสารมาเนี่ย มาถึงน้ำหนาวยังไม่ทำนะ มาเริ่มทำที่น้ำหนาวมาที่เพชรบูรณ์นี่นะครับทำละ แต่จากเส้นนั้นผมรู้สึกว่ารถไม่ค่อยมีนะ วิ่งจาก คอนสารมาน้ำหนาวเนี่ยรถไม่มีว่างครับว่างมากเลย พอมาเส้นนี้รู้สึกว่ารถเยอะจริงๆฮะรถ มาถี่เลย ขนาดผมไปถ่าย
นู่น ที่เราไปน่ะเห็นไหม
อ่ะฮะสวยสวยครับสวยฮะโอ้ดูครับ
เนี่ย สู่จังหวัดเพชรบูรณ์
สวยมากเลย สวยผมขับไปเรื่อยลองดู
ที่จริงเรากินข้าวอยู่เพชรบูรณ์ก็ได้ ถ้ายังไม่หิวก็กินเที่ยงกินที่พิโลก
ได้
กินเด่นชัยก็ได้มีร้านหนึ่งร้านชื่อร้านลมโชยหรือลมเย็นเนี่ยจำไม่ได้อร่อย
ใช้ได้ไหม
ใช่อุตรดิตถ์
แล้วมา บ้าน popsia เหรอ popsia ไปยังเนี่ยบ้านรัสเซีย โอ้
อะไร
จะไม่เคยไปบ้าน popsia ใช่ไหม
ฮะอูเหรอ อูเคยไปแล้ว
อ๋อ ค้างกี่คืนมัน
ครั้งสองคืนมั้ง
นะ ตอนนั้นไปไหนไปเชียงของใช่ไหม
ใช่ไปลาว
ไปลาวที่ว่าจะลุยกันใช่ไหม
เออ
ทริปที่ว่า ลุยกันใช่ไหม อ๋อโอ้ไปก่อนใช่ไหม
ใช่
ไปนอนเท่า2 คืน
เออ ก็ออกพร้อมกันอะไรเงี้ย
เอาพร้อมกันทริปลาวนี่ไปกี่คนกันตอนนั้นไป
สองคน
เฮ้ยไม่สี่เหรอ เขมรเนี่ย2
สอง
คนเลยเนี่ย
สอง
ทริปหลังหรือเปล่าหรือทริปก็ทริป
ทริปหลังทริปหลัง
อ๋อทริปแรก
ทริปแรกไปกันเยอะ
ทริปแรกก็ เป็นทริป ทำความรู้จักกันครับ ทริปหลังเรื่องทริปซีฮะ อเมริกันแชร์ แต่ไปกับคุณ popsia สนุกครับ เที่ยวด้วยทำงานไปด้วย โอเคครับท่านพอครับ